แล้วเรื่องของการที่เขาบอกว่าเป็นพระเอกสไปเดอร์แมนน่ะ
ก็ตอนนั้นช่วงที่เป็นแบบว่ามีข่าวพระเอกสไปเดอร์แมนใช่ไหมครับผมมามีแฟนอยู่คอนโดนึง
ค่ะค่ะ อืม
อยู่ชั้น7
ค่ะ
โอ้โหละเอียดมาก
<laughs>
แล้วผมก็ไปเที่ยวกลางคืน
ค่ะ
แล้วผมก็เหมือนแบบว่ามีสาวถูกใจ
มีสาวถูกใจ
ให้ไปส่งชั้น12 วันนั้นผมก็ไปแต่โอ๊ย
คอนโดเดียวกัน
ทำไมคอนโดเดียวกันวะ
อ้าวแล้วทำไงอะคะ
ใจสั่นมากพี่ตอนนั้น
เหรอ
แต่ก็ไปนะก็มาถึงขนาดนี้แล้วจอดที่จอดรถแล้วเราต้องสู้เว้ย
ค่ะ
ต้องถึงจุดหมายให้ได้เว้ย
เอ้ยอยู่ก็ให้กำลังใจตัวเอง ชั้น 12
ชั้น 10ก็เลยชั้น12ปรากฏตี 3แม่โทรมาแม่ที่อยู่ชั้น7โทรมา
ซึ่งปกติแล้วต่างคนเขาจะเคยโทรมาดึกขนาดนั้นไหมคะ
เขาก็โทรตลอดครับแต่ผมก็เป็นคนเปิดว่าผมแบบไปเที่ยวอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยนะตอนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอชั้น7โทรมาทำไงคะ
โอ้ผมออกหน้าต่างสิครับพี่ออกไปอยู่ข้างนอก
อืม
ระเบียงก็ต้องคุยกันแล้วก็บอกข้างในว่าแม่โทรมานะแต่ขอคุยกับแม่แม่ตามแล้วอะไรเงี้ยนี่ถ่ายละครอยู่นะมีซีนไหนยังไม่เลิกฝนตกด้วย
อ๋อ อือหือใส่ความลำบากลงไป
อะไรก็ว่าไป
แต่จริงๆฉันอยู่ข้างบนหัวเธอ5ชั้นเอง
ใส่ความลำบากลงไป
แล้วคือที่สำคัญไม่รู้ใครไปเห็นถ่ายรูปตรงคูระเบียง
อ้าว
อ้าว
นี่พูดจริงเหรอ
อะไรนะ
เหรอ
คือณตอนนั้นน่ะผมก็ไม่รู้หรอกตี 3ตี 4ใครจะมาถ่ายรูปปรากฏมีรูปออกมังกร10ด้วยตอนนั้นนะ
พูดง่ายๆก็คือโป๊ะแตกสิสไปเดอร์แมนถูกจับได้ถูกถอดหน้ากาก
คือในข่าวอ่ะมันก็เป็นเรื่องตรงนั้นไปแต่ว่าในชั้น7อ่ะผมก็เอาตัวรอดผมได้
รอดยังไงอะอยากรู้จังเลยค่ะตอนนั้นรอดยังไงคะเพราะว่า
เว้ยผมต้องรีบฉ่างชั้น12นะครับเพราะเขาคือตัวปลอมผมต้องรีบชิ่งแล้วข้างบน
อ๋อก็เลยถอยไป
นะฮะผมก็อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าผมก็ต้องรีบชิ่งแล้ว ผมก็ต้องเอาตัวเมนไว้ก่อนครับเพราะเขาเป็นนักแสดงหลัก
ค่ะ เอียนดาราสมทบอย่างเงี้ยเหรอคะโถ
แล้วเราอธิบายชั้น7ยังไงเมื่อภาพมันออกมาเราบอกว่านี่เราป่ะหรือมันชัดถึงขนาด
ไม่พอข่าวออกอ่ะผมชิ่งทั้งคู่เลยเพราะว่ามันอยู่ที่เดียวกันมันอันตรายพี่มันไม่ปลอดภัย
พอข่าวออกปุ๊บ
ก่อนข่าวจะออกผมชิ่งชั้น7แล้วเพราะผมรู้สึกไม่ปลอดภัยมันอยู่ที่เดียวกัน
สไปเดอร์แมนจริง
ซึ่งตอนนั้นข่าวสไปเดอร์แมนนั้นเขาระบุตัวตนชัดเจนไหมคะหรือว่าแค่เป็นแบบ gossip
เขาระบุผม
อักษรย่ออะไรระบุเลย
ไม่เขาระบุผมนี่แหละ
เหรอแล้วมีคนมาสัมภาษณ์ถามอะไรอย่างนี้
ระบุชัด
สัมภาษณ์
แล้วตาตอบว่า
ผมก็ตอบประมาณอย่างนี้แหละครับ ผมก็รับยังเปิดอก
หรอเอาแล้วหลังจากนั้นมีโอกาสได้คุยกับทั้ง7ทั้ง12อีกไหมคะหลังจากมีข่าว
ไม่ครับเพราะผมห่างเขามาก็จบ
ก็จบ
ก็หายตัวไป
แล้ว ก็หายตัวไปเป็นสไปเดอร์แมนพ่นใหญ่ไปเรื่อยๆ
ถ้า เรายอมรับไหมว่าเราเป็นคนเจ้าชู้
คือผมยอมรับผมเป็นคนขี้เหงาพี่ แต่คือถามว่าเจ้าชู้ไหมมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความเหงาของผมมากกว่า
แต่ขี้เหงาก็เหงาแล้วก็มีแฟนก็ได้นะแล้วก็อยู่กับแฟนไป
ก็เหงาได้
อาจจะใช่ครับพี่ฉอดครับผมเจ้าชู้ด้วยครับพี่